สวัสดีค่ะ วันหยุดสามวันนี้นะคะพ่อเปาก็พาเด็กๆมาทำบุญไหว้พระกันนะคะ ที่วัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีนะคะ ก็มากันสองคืนนะคะ แล้วก็จะกลับตอนเช้านะคะ วันวันจันทร์นะคะ วัดนี้แต่ก่อนนะคะ ตอนที่แม่ปินกับพ่อเปาอยู่นครสวรรค์นะคะ มาไหว้บ่อยมากๆเลยนะคะ พอเราย้ายกลับกันไปอยู่บ้านที่พิษณุโลกนะคะ ก็ไม่ค่อยได้มีโอกาสมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นในรอบปีกว่าๆนะคะที่ที่แม่ปินได้มาที่วัดท่าซุงนะคะ ก็พอดีแม่ปินเข้าไปไหว้พระในวิหารแก้วมาแล้วนะคะ ในวิหารแก้วคือสวยมากๆนะคะ แต่พอดีแม่ปินมาสายนะคะ มันใกล้ปิดวิหารแล้วนะคะ ก็เลยต้องรีบไหว้พระแล้วก็รีบออกนะคะ เพราะว่าเขาจะมีเวลาปิดเวลาเปิดนะคะ เด็กๆก็ตื่นเต้นมากนะคะ ทำบุญวิ่งเล่นนะคะ สนุกสนาน